สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mali Love Tarot Channel นะคะ วันนี้มาลีมีคลิป Pick a Card นะคะ มาให้ทุกคนได้ทำนายกันนะคะ ในหัวข้อของคำตอบที่จะได้ คำตอบว่า yes หรือ no นะคะ คุณจะต้องถามคำถามที่สามารถตอบ yes หรือ no ได้เท่านั้นนะคะ นี่คือคำตอบของคุณมาลีจะมาเช็คให้ มีภาพให้คุณเลือกทั้งหมด 6 ภาพด้วยกันนะคะ 6 ภาพด้วยกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปฟังคำทำนายกันเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะตั้งคำถามไว้ 6 คำถามก็ได้นะคะ มาริจะเริ่มอ่านจากภาพไปที่ 1 นะคะ คือภาพอาจจะมองไม่ชัดนะคะ มาริจะขอบอกเป็นตัวเลขแล้วกันนะคะ มีเลข 9 นะคะ เลข 25 นะคะ เลข 20 นะคะ เลข 4 เลข 17 แล้วก็เลข 23 นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันนะคะ จากไพ่ใบแรกนะคะ เดี๋ยวขอขยับมาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ จะเป็น หมายเลข 9 นะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้ตอนนี้นะคะ จะสำเร็จไหม ใช่หรือไม่ใช่นะคะ คุณคิดอะไรอยู่นะ คำตอบคือใช่หรือไม่ใช่นะคะ Choose the new direction นะคะ นั่นคือคำตอบก็คือ ไพ่ออราเคิลออกมาบอกว่าให้คุณลอง เลือกช้อยอื่นนะคะ บางทีคุณอาจจะช้อยนี้อาจจะไม่เหมาะสมกับคุณก็ได้นะคะ หรือว่าคุณอาจจะมีทางเลือกอื่นๆเข้ามาอีกให้คุณเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วณขณะนี้คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะกำลังจะมีทางเลือกหรือว่าทางที่จะมาให้คุณตัดสินใจอีกนะคะ คุณยังไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าคุณจะโชคดีนะคะ มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่ เพราะคุณกำลังจะโชคดีนะคะ นั่นเองนะคะ เราจะไปต่อกับคุณกองที่2นะคะ ถ้าสมมติว่าคำตอบที่ออกมานะคะ ตอบว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คงจะดีเอา มาเรียกพูดอะไรสำหรับคุณกองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข25นะคะ คนที่เลือกแหวนนะคะ คนที่เลือกแหวนคำตอบของคุณคืออะไรมาริขอทราบนะคะ No นะคะคำตอบของคุณคือยังไม่ใช่ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่คุณจะสานความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะถามเรื่องความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าการที่จะทำสัญญาอะไรต่างๆนะคะ เกี่ยวกับ การผูกมัดอะไรใดๆนะคะ สัญญาซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์สัญญาอะไรต่างๆนะคะ ที่คุณแบบเหมือนคุณกำลังจะซื้อหรือว่า เกี่ยวกับการชัดเจนในเรื่องการความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า สิ่งที่กำลังจะทำอยู่ณขณะนี้การค้าขายอะไรใดๆก็ตามนะลงทุนค้าขายอะไรใดๆก็ตามนะคะนี่ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นคำตอบของ คุณกองที่2คุณที่เลือกหมายเลข25นี่ก็คือ no นะคะ เราจะไปต่อกับคุณกองที่3นะคะคนที่เลือก หมายเลข20นะคะหรือว่าภาพนี้นะคะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานถามคำถามนะคะว่าสิ่งที่คุณคิดไว้มันจะใช่ไหมนะคะ Yes นะคะออราเคิลบอกว่า yes นะคะถูกแล้วคุณมาถูกทิศถูกทางแล้วสิ่งที่คุณกำลังจะทำหรือสิ่งที่คุณกำลังตัดสินใจนะคะหรือว่าคำตอบที่คำถามที่คุณเกี่ยวกับเส้นทางที่คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นความรักการงานนะคะการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นะคะการที่คิดว่าอยากจะมีบุตรอะไรอย่างนี้นะคะนั่นคุณจะได้สมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคุณนะคะคุณคิดและไตร่ตรองมาแล้วเรียบร้อยนะคะมีความสุขและสมหวังรอคุณอยู่นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดนี้นะคะ ดีใจด้วยนะ เราจะไปต่อกับคนที่เลือกหมายเลข4นะคะหรือว่าเลือกรูปบ้านนี่เองนะคะ เลือกรูปบ้านนี่เองหมายเลข4คำตอบ yes หรือ no กันนะสำหรับคุณนะคะให้คุณเลือกตัดสินใจนะคะ ให้คุณถามคำถามสิ มารีก็พูดไปเรื่อย คำตอบของคุณคือ yes นะคะคุณกำลังอาจจะตัดสินใจว่าเอ๊ะอยากจะซื้อบ้านหลังนี้นะคะดีไหมนะคะดีนะคะย้ายบ้านดีไหมดีนะคะย้ายไปทำงานที่นี่ดีไหมดีถูกต้อง yes แล้วนะคะแล้วคนคนนี้จะเป็นคนที่จะมาคอยคือเราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันเป็นหลักเป็นแหล่งได้ไหมนะคะหมายถึงว่าอาจจะพูดเรื่องถามถึงเรื่องความสัมพันธ์นะคะก็คือ ใช่ค่ะคนนี้เป็นคนที่ดีนะคะสามารถสานความสัมพันธ์และมีความมั่นคงเป็นปึกเป็นแผ่นนะคะ นำความเจริญรุ่งเรืองมาให้นะคะแล้วก็ ถ้าถามถึงดูเหมือนคุณจะถามถึงความรักนะคะ <laughs> กำลังจะบอกว่าโชคลาภอะไรเงี้ยอาจจะมีส่วนน้อยนะคะก็ตอบ yes เหมือนกันนะคะคำตอบก็คือใช่นะคะไม่ว่าคุณจะถามคำถามใดๆนะคะ คำตอบคือใช่ค่ะยินดีด้วยนะคะสำหรับกองบ้าน เราไปต่อกับคุณกองนี้นะคะคนที่เลือกหมายเลข17นะคะแล้วก็ เป็นกองนกนะคะที่ก็แบบคาบ ภาพเด็กไปนะคะ มารีขอถามนะคะว่า คำตอบของคุณคืออะไรนะคะ There's something better นะคะ มันมีบางสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ หรือคุณควรที่จะหาเขาเรียกว่าอะไรอะ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คุณอาจจะกำลังอาจจะย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน หรืออะไรเงี้ยนะคะ คือคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจในณขณะนี้นะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ให้ใจเย็นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้คุณใจเย็นๆไว้ก่อนนะคะณขณะนี้อาจจะยังไม่ถึงเวลา อาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมก็ได้นะคะ แต่ว่า สิ่งเนี้ยที่คุณคิดไว้น่ะ มันจะไม่เหมาะสมกับคุณนะคะ แต่มันมีสิ่งที่มันดีกว่านะคะ มีสิ่งที่ดีกว่า แต่คือตอนนี้ต้องใจเย็นๆ แล้วก็รอหน่อยนะคะ รอหน่อยนะ มันเป็นสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งที่แบบดีกว่าคุณอีกนะ บางทีคุณบอกว่า ฉันอยากจะทำสิ่งนี้ แต่ถ้าคุณรออีกแป๊บนึงจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันดีๆอ่ะมันกำลังเดินทางมาหาคุณนะคะ เนี่ยกำลังบินมาเลยนะคะ นะ ใจเย็นๆนะคะ สำหรับคนกองสุดท้ายนะคะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ คนที่เลือกกอง 29 นะคะ คนที่เลือกกอง 29 นะคะ ก็ เป็นผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำสวยเชียวนะคะ Mali ขอ ใช้ไพ่ออราเคิลในการทำนายในครั้งนี้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณคิดไว้นะคะ ณ ขณะนี้นะคะ จะสำเร็จไหมนะคะ unlikely นะคะ แบบว่า Mali จะบอกว่า unlikely นี่มันหมายถึงว่าการที่แบบ 50-50 นะคะ ก็อาจจะไม่ใช่นะคะ หรืออาจจะใช่ก็ได้นะคะ มันอยู่ในความที่แบบไม่แน่ใจนะคะ ให้คุณฟังเสียงหัวใจของตัวเองก่อนนะ ค่ะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองเยอะๆนะคะ ว่าคุณต้องการสิ่งนี้จริงๆไหมนะคะ Oracle ออกมาแนะนำ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไพ่ที่แบบ คือออกมาให้คุณแบบ ฟังเสียงตัวเองเยอะๆ แล้วก็อยู่กับตัวเองเยอะๆนะคะ ทบทวนความต้องการของตัวเองก่อนนะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องการ ใครคือคนที่สำคัญจริงๆสำหรับคุณนะคะ อะไรคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ ให้คุณทบทวนมันก่อนนะคะ เพราะสิ่งนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการจริงๆก็ได้ นะคะ ให้ฟังเสียงหัวใจเยอะๆนะคะ หรือคำถามที่คุณต้องการคำตอบนะคะ มันตอนนี้มันยังไม่ใช่นะคะ หรือมันอาจจะใช่ Mali งงๆไหมคะ Mali งงๆเพราะว่า Mali แบบมันบอกว่ามัน unlikely เนี่ยมันไม่แน่ใจอ่ะ มัน 50-50 นะคะ ก็เลยต้องให้คุณนะคะ ไปฟังเสียงหัวใจคุณก่อน แล้วค่อยตัดสินใจใหม่นะคะ <laughs> โอเค หวังว่าคุณจะชอบกันนะคะ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็เป็นเพื่อนกับ Mali ในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ